จีเน่
เอาเลยนะ เอาเลยเอาเลย
ไปดูนะไป
เงียบอีหนูเงียบ ฉันบอกให้แกอยู่เฉยๆไงฮะใครบอกให้แกร้องเสียงดังถ้าแกยังร้องแบบนี้แล้วก็ฉันบอกเลยนะว่าแกได้เจ็บตัวเพิ่มแน่
นี่หนูหนูรู้ไหมว่าสภาพหนูตอนเนี้ยเป็นยังไงถึงจะร้องไปอ่ะพ่อหนูอ่ะก็มาช่วยอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ยอม
พี่แนทพี่แนททำแบบนี้ทำไมไหนพี่บอกว่าพี่พี่จะดูแลหนูเหมือนเป็นแม่แท้ๆไง
ใช่ ฉันเคยพูดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยฉันยังไม่ได้สิ่งที่ฉันต้องการแต่ว่าตอนเนี้ยฉันเปลี่ยนใจแล้ว
นี่หนู อีหนูฟังไว้นะ ที่แกรอดมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะว่าแกโชคดีไงจำไว้
นี่ ครั้งนี้น่ะแค่เตือนนะแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยแกอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดเลยสักครั้งเดียว
พวกแก พวกแกเป็นเป็นปีศาจอะ
ปีศาจหรือไม่เนี่ยก็ไม่สำคัญสำคัญที่ว่าทรัพย์สมบัติทุกอย่างในบ้านนี้ต่างหากล่ะนี่แกรู้ไหมพ่อของแกเนี่ยก็พร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อฉันแล้วทรัพย์สมบัติทุกอย่างในบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นของฉัน
พี่แนทพี่แนทอย่าทำแบบนี้เลยนะ
บอกให้แกเงียบไงนี่ถ้าแกยังร้องอยู่แล้วก็แกคงรู้ใช่ไหมว่าครั้งหน้าเนี่ยแกจะไม่ร้องแบบนี้แน่
ทำกับลูกฉันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย พี่พี่พี่ปันโทรมา
เอาที่ปวดหัว
ฮัลโหลค่ะพี่ปัน ฮะ อะไรนะคะ อีกสิบนาทีจะถึงบ้านแล้วเหรอคะเออ ค่ะเจอกันนะคะ พี่น็อตพี่ปันเขาจะกลับมาแล้ว
พี่แนทพ่อหนูเขาจะกลับมาแล้วพี่อย่าทำแบบนี้เลยนะ
นี่ แกเงียบปากไปเลยนะถ้าแกยังพูดอีกเนี่ยฉันจะให้พี่น็อตของฉันเนี่ยลากแกไปฝังให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
ที่รักได้เลยที่รักไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเขาเนี่ยจะจัดการทุกอย่างเอง <laughs>
อยู่นิ่งๆ เฮ้ย เหมือนเสียงพี่ปั่นจะมาแล้วอ่ะพี่น็อตรีบไปหลบก่อนเร็วเร็ว
โอเคใจรักนี่นี่หนูแกฟังฉันให้ดีนะถ้าแกปากโป้งแล้วก็ ฉันไม่ปล่อยแกรอดแน่
มานี่อุ๊ดกินมา
พิมพ์เป็นยังไงบ้างอะลูก อยู่บ้านนี่สบายดีเปล่าสนุกไหม
ดีดีค่ะพ่อ
ป่านพิมพ์สบายดีค่ะ พี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ฉันเนี่ยดูแลพิมพ์เนี่ยเหมือนลูกแท้ๆของฉันเลยค่ะ
โอ้ยดีมากเลยเออนี่แนทเดี๋ยวสักวันสองวันเนี่ยพี่ต้องไปทำงานต่างประเทศหน่อยนะสัก เดือนสองเดือนน่ะเดี๋ยวฝากเธอเนี่ยช่วยดูแลพิมพ์หน่อยนะ
ไปเดือนสองเดือนเลยเหรอพ่อ พี่ไม่อยาก
พิมพ์เขา คงจะรักพี่อะค่ะเลยไม่อยากให้พี่ไปไหนแต่พี่ปั่นไม่ต้องกังวลเลยนะคะฉันเนี่ยจะดูแลทุกอย่างให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
นี่พิมพ์สองเดือนเองเดี๋ยวพ่อกลับมาแล้วเนาะ เอานี่ทำอะไรอยู่อ่ะหึ
เออพิมพ์ก็ ดูทีวีอะค่ะส่วนฉันก็รีดผ้า
อ๋อ
นี่พิมพ์ เช็ดให้สะอาดหน่อยสิมันยังเปื้อนอยู่เลย
ค่ะเดี๋ยวหนูเช็ดให้ใหม่ค่ะ
นี่ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยนะ ว่าไอ้ลูกเจ้าของบ้านน่ะมันจะตกต่ำแล้วก็น่าสมเพชแบบคำนี้
แล้ว พวกพี่ทำแบบนี้กับหนูทำไมอ่ะหนูไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ
เงียบปากไปเลย เพราะว่าแกโง่ไงโง่ที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อแก
เฮ้ยรัก ผมว่าคุณอย่าไปว่ามันเลยดีกว่า ผมว่านะพามันไปออกข้างนอกบ้างเพราะว่า ผมอยากให้มันรู้ว่าโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ใจดีอย่างที่มันคิดอะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะ นี่ เดี๋ยวแกเนี่ยเดินตามฉันออกไปนะแต่ถ้าแกคิดหนีแล้วก็ฉันจะเอาเรื่องเนี้ยโทรไปบอกพ่อแกว่าแกเนี่ยทำตัวเหลวแหลก ตามมา
ตามมาดิ ยืนจ้องอะไรไม่ทราบฮะ
ตามมาสิ
นี่ พาหนูมาที่บ้านร้างนี่ทำไมอ่ะ
นี่แกจะอยากรู้ไปทำไมวะฮะ เข้าไปสิไป อย่าดิ้น
นี่ นี่
เรียบร้อยจ้ะที่รัก
นี่นี่พวกพี่ทำอะไรอ่ะถ้าพ่อหนูรู้อ่ะพวกพี่โดนหนักแน่
พ่อของแกเนี่ย ไม่มีวันได้รู้หรอกเพราะว่าแกเนี่ยคงไม่มีโอกาสได้กลับไปหาพ่อของแกแล้ว
อย่าทำแบบนี้เลยนะปล่อยหนูไปเถอะนะนะหนูหนูไม่บอกเรื่องพวกพี่ก็ได้หนูจะเก็บไว้เป็นความลับเลยแต่ว่าเอาหนูกลับไปด้วยนะนะหนูขอร้องอ่ะ
หรอ ฉันจะทิ้งแกไว้ที่นี่สักสองสามวันเพื่อที่จะดัดนิสัยเด็กอย่างแกไงล่ะ เออพี่น็อตคะเราไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะ
จ๊ะ โอเคจ้ะไปไปเถอะ ใจมาเลย
เอาหนูไปด้วยอย่าทิ้งหนูอย่าทิ้งหนูไว้ตรงนี้อ่ะ
พิมพ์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 พ่อพ่อมาช่วยแล้วลูก นี่ พิมพ์พิมพ์เป็นเป็นไรเปล่าลูกฮะพ่อขอโทษนะพ่อรู้ความจริงหมดแล้วอะ พ่อขอโทษที่ต้องทำให้หนูเนี่ยต้องลำบากนะ แต่หลังจากเนี้ยมันจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วนะลูกนะ
หนูหนูดีใจนะที่พ่อรู้ความจริงอ่ะ
ไม่ไม่ลูก เนี่ยเดี๋ยวเรื่องต่างเดี๋ยวพ่อจะจัดการเอง
ที่รักเดี๋ยววันนี้เราไปช้อปปิ้งกันนะ เฮ้ยที่รักนั่นมัน ผัวกูนี่เฮ้ยอีกอย่าง อยู่กับไอ้เด็กนั่นด้วยอ่ะเฮ้ย
ใช่นั่นผัวฉันเองอะทำยังไงดี พี่น็อตงั้นเดี๋ยวตามน้ำแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจัดการเองโอเคไหม
โอเคจ้ะ
เอ้าแนท คุณออกมาทำอะไรนอกบ้านเนี่ยแล้วผู้ชายคนนี้เป็นใครอ่ะ
อ๋อผู้ชายคนนี้เหรอคะเขามาช่วยงานฉันนะคะพี่ปานไม่ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ไม่ต้องคิดมากนะคะเออนี่ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่มาช่วยงานฉันอะยังไงวันนี้เสร็จงานแล้วเนี่ยถ้ามีงานอีกเดี๋ยวฉันจะติดต่อกลับไปนะคะ
ได้เลยครับงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
นี่แนท ผมรู้ความจริงหมดแล้วนะ
เอาเลยที่รัก เอาเลยเอาเลย
ไปโดนนะไป
เงียบอยู่เงียบ
พี่ พูดเรื่องอะไรอะ
แนท ผมมีคลิปวิดีโอนะที่คุณทำร้ายพิมพ์แล้วก็พาผู้ชายเข้ามาในบ้านอ่ะแถมวันนี้คุณยังเอาพิมพ์เนี่ย ไปจับมัดไว้กับบ้านร้างหลังนั้นอีกอะฮะ
พี่ปานคือว่าฉันขอโทษนะคือว่ามันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดเลยนะคะ
แนทคุณจะแท้เหรอผมทำงานหามรุ่งหามค่ำหาเงินมาให้คุณเนี่ยดูแลพิมพ์แต่คุณกลับทรยศผมและทำร้ายพิมพ์เนี่ยนะ
เออฉันฉันผิดไปแล้วอ่ะพี่ปันพี่ให้โอกาสฉันได้ไหมคะฉันผิดไปแล้วจริงๆอ่ะ
มันจะไม่มีอีกแล้วนะคุณทำร้ายลูกสาวของผมหลังจากเนี้ยเราขาดกันนะ ผมมันไม่ต้องการผู้หญิงใจซามอย่างคุณอีก ไปพิมพ์ลูกกลับบ้านดีกว่า
พี่ปันพี่ปันพ่อหนูดีใจนะที่พ่อตาสว่างสักทีอ่ะ
หลังจากนี้เดี๋ยวพ่อดูแลพิมพ์เองนะ ไปกลับบ้านดีกว่านะลูก